ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1,591 ถึง 1,592 รองหัวหน้าตระกูลหลัว JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง อาจอวรูเฉินแทบปล่อยโฮออกมา เมื่อครู่นี้เองที่เขายังคิดว่าตัวเขาคงต้องแห้งเหี่ยวตายเหมือนดอกไม้ร่วงเสียก่อนกว่าที่ชายหนุ่มจะทำความเข้าใจแก่นสารแห่งมิติได้แต่ยังไม่ทันรู้ตัวอีกฝ่ายก็ทำให้ผืนทรายแห่งมิติเกิดการแข็งทื่อได้แล้ว ชายหนุ่มจะต้องรวดเร็วขนาดนี้เลยหรือ ในตอนนั้นวรูเฉินรู้สึกเจ็บแปลบที่ใบหน้าหากมีหลุมมีรูอยู่ที่พื้นเขาคงจะมุดเข้าไปด้วยความอับอายแสนสาหัสแล้ว เขาคือผู้เชี่ยวชาญนะผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ แต่เพียงไม่ถึงครึ่งวันหลังจากที่ได้รู้จักปรมาจารย์จางเขาก็ถูกตบหน้าไปแล้วถึง3ครั้งและแต่ละครั้งก็ทำให้ต้องงงงันด้วยความไม่อยากเชื่อ เขาคิดว่าในเมื่อชายหนุ่มมีความเชี่ยวชาญในด้านหนึ่งแล้วด้านอื่นๆก็คงจะไม่เก่งกาจเท่าไรนัก แต่ความจริงก็ได้แสดงให้เขาเห็นครั้งแล้วครั้งเล่าว่าชายคนนี้มีความแข็งแกร่งในทุกด้าน ราวกับความอ่อนแอไม่อาจจะกล้ำกลายตัวเขาได้เลย ทุกครั้งที่วาวูเฉินเกิดความไม่มั่นใจในตัวชายหนุ่มสถานการณ์ก็จะพลิกผันกลับมาเล่นงานเขาและทำให้เขาอับอายขายหน้าจนไม่อยากจะมองหน้าใคร ว่าแต่ชายหนุ่มทำได้อย่างไร เขาเข้าถึงแก่นสารแห่งมิติได้เพียงแค่อ่านหนังสือเกี่ยวกับกฎเกณฑ์แห่งมิติขั้นพื้นฐานหรือว่ากุญแจที่นำไปสู่ศาสตร์แห่งมิตินั้นแท้ที่จริงแล้วอยู่ในพื้นฐานของมัน ดังนั้นความลับทุกอย่างจึงอยู่ในหนังสือขั้นพื้นฐาน ดูเหมือนต่อไปเขาจะต้องศึกษามันให้ถี่ถ้วนกว่านี้บางทีอาจจะเข้าใจอะไรบางอย่างและพัฒนาตัวเองได้ จางเซเวียนไม่รับรู้ถึงความคิดในใจของเด็กชายเขาโยนหนังสือในมือกลับเข้ากองของมันก่อนจะประกาศด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยผมจัดการกับผืนทรายแห่งมิติแล้วตอนนี้เราออกเดินทางได้ อือหลัวลั่วชิงพยักหน้ายิ้มยิ้มก่อนจะมุ่งหน้าไปยังพระราชวัง วารูเฉินเก็บหนังสือที่จางเซเวียนทิ้งไว้และจ้องมองมันอย่างใช้ความคิดที่ผ่านมาเขาไม่เคยแม้แต่จะเหลือบแลหนังสือในระดับขั้นนี้แต่ในตอนนั้นเขากอดมันไว้แน่นอย่างหวงแหนเกรงว่าจะพลาดความลับสุดยอดบางอย่างที่อาจช่วยยกระดับประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาได้ที่ตระกูลหลัว ศิษย์สายตรงสองคนกำลังเดินไปยังหอบรรพบุรุษสถานที่ที่ป้ายชื่อของผู้ก่อตั้งหลัวหยุนเทียนและเหล่าบรรพบุรุษอีกมากมายนับไม่ถ้วนถูกเก็บรักษาไว้ ทั้งสองคนมีหน้าที่ทำความสะอาดหอบรรพบุรุษเตรียมก้านธูปและจัดแจงเรื่องพิธีการทั่วไปในการบูชาบรรพบุรุษ วันนี้พวกเราทำให้ตัวเองอับอายขายหน้ามากคงยากแล้วล่ะที่ตระกูลหลัวจะกลับมารุ่งเรืองอย่างแต่ก่อนศิษย์สายตรงในเสื้อคลุมสีเขียวซึ่งเดินอยู่ทางซ้ายบ่นพึมพำพร้อมกับส่ายหน้า นับตั้งแต่ก่อตั้งตระกูลมาตระกูลหลัวของเราไม่เคยต้องเผชิญกับการถูกเหยียดหยามแบบนี้เลยศิษย์สายตรงในเสื้อคลุมสีเทาซึ่งเดินอยู่ทางขวาตอบรับ ที่น่าหงุดหงิดกว่านั้นก็คือหัวหน้าตระกูลของเราไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้เลยทั้งที่ถูกปฏิเสธต่อหน้าผู้คนมากมายศิษย์สายตรงเสื้อคลุมสีเขียวถอนหายใจอย่างหงุดหงิดในเมื่อเธอไม่เต็มใจจะต่อสู้แล้วพวกเราที่เหลือจะทำอะไรได้ ศิษย์สายตรงเสื้อคลุมสีเทาคำรามเธอยังไม่ได้เป็นหัวหน้าตระกูลของพวกเราเสียด้วยซ้ำพิธีสถาปนายังไม่ได้ถูกจัดขึ้นนะลืมไปแล้วหรือไง มันถูกเลื่อนไปก็เพราะงานมั่นเท่านั้นและถ้าไม่ใช่เพราะงานมั่นด้วยสายเลือดของเธอและความสามารถในการควบคุมเครื่องเก็บงำมิติเธอคงขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลไปนานแล้วศิษย์สายตรงในเสื้อคลุมสีเขียวพูด แต่หลังจากได้เห็นว่าเธอรับมือกับการถูกเหยียดหยามอย่างไรผมก็ไม่อยากคิดเลยว่าภายใต้การนำของเธอตระกูลหลัวของเราจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนศิษย์สายตรงเสื้อคลุมสีเทาถอนหายใจ ต่อให้ตระกูลหลัวของเราจะเสื่อมถอยลงภายใต้การนำของเธอเราก็ทำอะไรไม่ได้หรอกศิษย์สายตรงเสื้อคลุมสีเขียวถอนหายใจทำอย่างกับคุณไม่รู้กฎเกณฑ์ของตระกูลของเราอย่างนั้นและมีแต่ผู้ที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ถึงขั้นเท่านั้นที่จะเป็นหัวหน้าตระกูลได้แล้วก็ไม่มีใครอื่นนอกจากเธอที่บรรลุเงื่อนไขนี้ เว้นเสียแต่ว่าจะมีใครสักคนที่สามารถทำความเข้าใจแก่นสารแห่งมิติของบรรพบุรุษของเราปรากฏตัวขึ้นแต่ตลอดหลายหมื่นปีที่ผ่านมาก็ไม่มีใครสักคนที่ทำได้ดังนั้นอีกไม่นานเธอก็คงขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลแน่เราจะฝ่าฝืนคำสอนของเหล่าบรรพบุรุษเพียงเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้ครั้งเดียวไม่ได้หรอก ผมก็รู้อยู่แต่มันอดไม่ได้เกิดอะไรขึ้นน่า หลังจากพูดไปได้เพียงครึ่งประโยคศิษย์สายตรงเสื้อคลุมสีเทาก็พลันรู้สึกได้ถึงความสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงใต้ฝ่าเท้าของเขา มาจากหอบรรพบุรุษเร็วเข้ารีบไปดูกัน เมื่อรู้สึกได้ว่าแรงสั่นสะเทือนนั้นมีต้นกำเนิดจากหอบรรพบุรุษที่อยู่ตรงหน้าศิษย์สายตรงในเสื้อคลุมสีเขียวถึงกับหน้าถอดสีด้วยความพรั่นพรึงขณะรีบพุ่งไปมีอีกคนตามไปติดๆทันทีที่พวกเขาเข้าไปในห้องก็ถึงกับจังงังกับสิ่งที่ได้เห็น รูปปั้นของผู้ก่อตั้งตระกูลหลัวหลัวหยุนเทียนหันหน้ามาทางประตูบริเวณที่พวกเขายืนอยู่และกำลังมองไปไกลแสนไกลพร้อมกับยิ้มน้อยๆเขาประสานมือและแสดงกิริยาทักทายเพื่อนรุ่นเดียวกันอย่างเป็นทางการ ในเวลาเดียวกันป้ายชื่อของบรรพบุรุษอีกมากมายที่อยู่ด้านหลังก็ดูจะโค้งคำนับด้วยความยำเกรงราวกับยืนอยู่ตรงหน้าผู้ที่เหนือกว่าไม่กล้าเงยหน้ามอง ส่วนตัวอักษรสองตัวที่ผู้ก่อตั้งหลัวหยุนเทียนทิ้งไว้คือคำว่าความเงียบและมิติก็สั่นสะท้านไม่หยุดราวกับพร้อมจะหลุดออกจากผนังได้ทุกขณะ แรงสั่นสะเทือนที่ทั้งคู่รู้สึกได้จากด้านนอกก็มีต้นกำเนิดมาจากตัวอักษรสองตัวนี้ หรือว่าผู้ก่อตั้งของเราจะฟื้นคืนชีพศิษย์สายตรงในเสื้อคลุมสีเขียวพึมพำอาย่างตกตะลึง ผู้ก่อตั้งหลัวหยุนเทียนเสียชีวิตไปนานนับปีไม่ถ้วนแล้วนะเขาจะฟื้นคืนชีพได้อย่างไรศิษย์สายตรงในเสื้อคลุมสีเทารับมือกับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงนี้ได้สุขุมเยือกเย็นกว่าแต่ก็ไม่อาจทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้ผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่แต่ที่แน่ๆก็คือเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วเราต้องไปรายงานรองหัวหน้าตระกูลผู้อาวุโสที่หนึ่งและคนอื่นๆพวกเขาคงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ได้สิ ศิษย์สายตรงในเสื้อคลุมสีเขียวไม่ยอมเสียเวลาเขานำตราหยกสื่อสารออกมาและรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นในหอบรรพบุรุษต่อเหล่าผู้อาวุโสไม่ช้าลมหอบใหญ่ก็พัดมาจากด้านบนทั้งรองหัวหน้าตระกูลผู้อาวุโสที่หนึ่งหลัวชิงเฉินหลัวชวนชิงและคนอื่นๆมุ่งหน้ามาทางพวกเขาด้วยสีหน้ากังวลและร้อนรน หลังจากตระกูลจางทิ้งความวุ่นวายเอาไว้เหล่าสมาชิกของตระกูลหลัวต่างก็ง่วนอยู่ในห้องโถงใหญ่พยายามจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพิ่งเมื่อครู่นี้เองที่พวกเขาจัดการทุกอย่างจนเรียบร้อยแต่ยังไม่ทันจะได้กลับไปพักผ่อนที่บ้านพักก็ได้ข่าวว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นที่หอบรรพบุรุษ หอบรรพบุรุษมีความสำคัญมากต่อตระกูลหลัวพวกเขาจึงรีบมาที่นี่โดยไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว เกิดอะไรขึ้น ยังไม่ทันที่ทั้งกลุ่มจะร่อนลงถึงพื้นรองหัวหน้าตระกูลหลัวหลัวกั้นเจินก็ตะโกนถามศิษย์สายตรงทั้งสองคนที่อยู่ด้านล่าง เพราะไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไรศิษย์สายตรงในเสื้อคลุมสีเทาประสานมือและตอบว่ารองหัวหน้าผมคิดว่าคุณมาดูเองจะดีกว่า ทันทีที่ร่อนลงถึงพื้นหลัวกั้นเจินรีบเดินเข้าไปในหอบรรพบุรุษเมื่อเห็นภาพด้านในก็ถึงกับจังงังไปครู่หนึ่งก่อนจะมือไม้สั่นด้วยความตื่นเต้นสองแก้มของเขาแดงก่ำขณะพูดตะกุกตะกักออกมานี่มัน ท่านพ่อเกิดอะไรขึ้นเห็นทีท่าของหลัวกั้นเจินหลัวชวนชิงขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ผู้อาวุโสคนอื่นๆก็ชะงักไปกับปฏิกิริยาของรองหัวหน้าตระกูล รองหัวหน้าตระกูลของพวกเขาเป็นคนสุขุเยือกเย็นเสมอมาแม้แต่ระหว่างการปะทะกับตระกูลจางเมื่อครู่นี้เขาก็ยังระงับอารมณ์ไว้ได้แล้วเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เขาแสดงกิริยาแบบนี้ออกมา 555555 สวรรค์เมตตาตระกูลหลัวของเราแล้วตระกูลหลัวของเราจะก้าวขึ้นสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหลัวกั้นเจินหัวเราะลั่นก่อนจะหันมามองคนอื่นๆด้วยในตาเป็นประกายพวกคุณอยากรู้ใช่ไหมว่าปรากฏการณ์นี้หมายความว่าอย่างไรนี่คือการยอมจำนนของเหล่าบรรพบุรุษแสดงว่ามีใครคนหนึ่งสามารถทำความเข้าใจแก่นสารของมิติในการสกัดกั้นมิติได้แล้ว ใครคนหนึ่งทำความเข้าใจแก่นสารของมิติในการสกัดกั้นมิติได้แล้วหรือว่าหลัวชิงเฉินตาโตด้วยความอัศจรรย์ใจ ใช่แล้วแก่นสารของมิติในการสกัดกั้นมิติถือเป็นเทคนิควรยุทธหลักของตระกูลหลัวของเราหากใครสักคนทำความเข้าใจมันได้สำเร็จก็จะสามารถสำแดงศาสตร์ลับทั้งหมดของตระกูลหลัวได้ ตลอดระยะเวลาหลายหมื่นปีนับตั้งแต่ก่อตั้งตระกูลหลัวมามีเพียงผู้ก่อตั้งหลัวหยุนเทียนคนเดียวเท่านั้นที่สำเร็จวิชานี้ข้อเท็จจริงที่ว่ามีใครอีกคนหนึ่งทำได้ก็หมายความว่าตระกูลหลัวของเราจะก้าวขึ้นสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหลัวกั้นเจินอุทานด้วยความตื่นเต้น เขารีบสั่งการกับฝูงชนที่ยืนอยู่โดยรอบเร็วเข้ารีบไปสำรวจและตามหาว่าผู้อาวุโสหรือทายาทคนไหนที่สำเร็จความเข้าใจเรื่องแก่นสารแห่งมิติหลังจากพบตัวเขาแล้วเราจะจัดพิธีสถาปนาและแต่งตั้งให้เขาเป็นหัวหน้าตระกูลคนต่อไป ตอนที่ 1,592 นักรบทองคำแห่งลายมือบ่มเพาะจิตวิญญาณ ขอรับเหล่าผู้อาวุโสรีบพยักหน้าเมื่อได้ยินคำสั่งก่อนจะกระจายกำลังกันออกไป การสำเร็จความเข้าใจเรื่องแก่นสารแห่งมิติและการสกัดกั้นมิตินั้นคือการเข้าถึงสุดยอดของศาสตร์แห่งมิติหากมีผู้เชี่ยวชาญระดับนี้อยู่ในหมู่พวกเขาก็ไม่มีใครสามารถยับยั้งความเจริญรุ่งเรืองของตระกูลหลัวได้ พวกเขาจะสามารถเอาคืนตระกูลจางที่บังอาจมาดูถูกเหยียดหยามและทำให้พวกเขาต้องอับอายขายหน้าจากการถูกปฏิเสธ ด้วยสิ่งนี้โลกทั้งโลกจะได้รู้ว่าจางเซเวียนโง่เง่าขนาดไหนที่ปฏิเสธตระกูลหลัว จางเซเวียนคุณคงนึกไม่ถึงหรอกว่ามีใครบางคนในตระกูลหลัวของเราฝ่าด่านวรยุทธ์ได้อย่างรวดเร็วหลังจากการปฏิเสธของคุณหลัวกั้นเจินพึมพำด้วยในตาเป็นประกายเย็นเยียบรอให้เราพบคนผู้นั้นและสถาปนาเขาขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลเสียก่อนเธอผมจะเหยียดหยามคุณกลับคืนเป็นสองเท่า ผู้ที่ทำความเข้าใจแก่นสารแห่งมิติและการสกัดกั้นมิติได้นั้นจะถือว่าได้รับสุดยอดแห่งมรดกของตระกูลหลัวขอแค่ระดับวรยุทธ์ของบุคคลผู้นั้นถึงขั้นตำแหน่งทายาทน้อยของตระกูลจางก็ไร้ความหมาย จริงด้วยผมคงขจัดความเกลียดชังออกไปไม่ได้ถ้าไม่ได้หั่นหมอนั่นเป็นสองท่อนหลัวชวนชิงคำรามกล้าว เขาเคยมองชายหนุ่มเป็นเพื่อนรักแต่อีกฝ่ายทำร้ายจิตใจน้องสาวของเขาอย่างสาหัสราวกับว่าเธอไม่มีความสำคัญอะไรเลย ฟึบ ไม่ช้าเหล่าผู้อาวุโสที่กระจายกำลังกันออกไปก็กลับมา เรียนท่านรองหัวหน้าตระกูลพวกเราตรวจสอบเหล่าผู้เชี่ยวชาญที่มีวรยุทธ์ระดับเซียนขั้น9ทุกคนในตระกูลแล้วแต่ไม่มีใครสำเร็จความเข้าใจเรื่องแก่นสารของมิติและการสกัดกั้นมิติเลย เรียนท่านรองหัวหน้าตระกูลไม่มีสมาชิกคนไหนที่มีวรยุทธ์ระดับเซียนขั้น8ที่สำเร็จความเข้าใจเรื่องแก่นสารแห่งมิติและการสกัดกั้นมิติ เหล่าผู้อาวุโสรีบรายงานผลการค้นหาของพวกเขาความผิดหวังครอบงำทั่วทั้งห้อง ข้อเท็จจริงที่ว่าแม้แต่ผู้ก่อตั้งตระกูลของพวกเขาก็ยังแสดงการคารวะนั้นมากเกินพอที่จะบ่งบอกว่ามีผู้สำเร็จความเข้าใจแก่นสารของมิติและการสกัดกั้นมิติจริงๆไม่มีทางเกิดความผิดพลาดขึ้นได้แต่พวกเขาก็ไต่ถามนักรบทุกคนที่อยู่ในตระกูลแล้วไม่มีใครสักคนผ่านประสบการณ์ที่อาจเรียกได้ว่าเป็นการฝ่าด่านวรยุทธ์เลย เรื่องนี้ออกจะน่าสับสนมาก ไม่มีใครเลยหรือจะไม่มีใครเลยได้อย่างไรกฎเกณฑ์แห่งมิตินั้นถือเป็นเรื่องยากที่จะทำความเข้าใจโดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับการสกัดกั้นมิติหากปราศจากสายเลือดและมรดกตกทอดของตระกูลหลัวก็แทบเป็นไปไม่ได้ที่ใครสักคนจะเข้าใจแม้แต่ความรู้ขั้นพื้นฐานหลัวกั้นเจินไม่อยากเชื่อในผลของการค้นหา ผู้ก่อตั้งหลัวหยุนเทียนประสบความสำเร็จในการทำความเข้าใจวิชานี้เพราะได้รับเครื่องเก็บงำมิติและบังเอิญเจอเข้ากับมรดกตกทอดของนักปราชญ์ชิวอูหากผู้ที่สำเร็จความเข้าใจเรื่องแก่นสารแห่งมิติและการสกัดกั้นมิติไม่ใช่สมาชิกจากตระกูลของเขาแล้วจะเป็นใครไปได้ พวกเราตรวจสอบแล้วแม้กระทั่งกับเหล่านักรบที่เข้าปลีกวิเวกจะเป็นไปได้ไหมว่าบุคคลนั้นไม่ได้มาจากตระกูลหลัวจริงๆหลัวชิงเฉินถามพร้อมกับขมวดคิ้ว ถ้าคนคนนั้นมาจากตระกูลหลัวก็จะต้องรู้ดีว่าการสำเร็จวิชานี้มีความหมายอย่างไรต่อให้พวกเขาไม่ต้องออกไปสอบถามผู้นั้นก็จะต้องมาปรากฏตัวต่อหน้าเหล่าผู้อาวุโสเพื่อรายงานแต่นี่ก็ไม่มีใครมาเลย หลักฐานทุกอย่างดูจะชี้ชัดว่าคนผู้นั้นไม่ได้มาจากตระกูลหลัว เราต้องหาให้เจอว่าเขาเป็นใครไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามต้องพาเขากลับสู่ตระกูลหลัวให้ได้ต่อให้จะหมายความว่าต้องลากตัวเขามาด้วยการหลัวกั้นเจินรีตาการแต่งงานก็เถอะ การแต่งงานหลัวชวนชิงชะงัก ใช่แล้วข้อเท็จจริงที่ว่าผู้นั้นสำเร็จเคล็ดวิชาแก่นสารแห่งมิติและการสกัดกั้นมิติย่อมหมายความว่าศาสตร์ลับทั้งหมดของตระกูลหลัวจะไม่เป็นความลับกับเขาอีกต่อไป ซึ่งหากเขากลายเป็นศัตรูตระกูลของเราจะต้องพังพินาศแน่ดังนั้นพวกเราจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อนำเขาเข้าสู่ตระกูลของเราให้ได้ต่อให้เขาอยากแต่งงานกับน้องสาวของเจ้าเราก็ต้องอนุญาตหลัวกั้นเจินโบกมืออย่างคนที่ตัดสินใจดีแล้ว ไม่นะแต่ว่าได้ยินคำนั้นหลัวชวนชิงในตาเบิกโพลงด้วยความพรั่นพรึง ไม่มีความจำเป็นต้องหารืออะไรทั้งนั้นเรื่องจางเซเวียนกับน้องสาวของเจ้าหน้าไม่มีหวังแล้วและในเมื่อเป็นแบบนั้นเราก็จะต้องหาตัวบุคคลที่สำเร็จวิชาแก่นสารแห่งมิติและการสกัดกั้นมิติมาให้ได้ด้วยวิธีนี้เราจะได้แก้แค้นตระกูลจางเราจะประกาศให้ทั้งโลกรู้ว่าตระกูลหลัวของเราสามารถยืนเป็นที่หนึ่งได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใครหลัวกั้นเจินคำราม ได้ยินคำนั้นหลัวชวนชิงจ้องหน้าท่านป้อของเขาด้วยแววตาสับสน เขาเองก็อยากแก้แค้นจางเซเวียนกับตระกูลจางและจะทำแบบนั้นให้ได้หากพวกเขาสามารถหาตัวบุคคลที่สำเร็จความเข้าใจเรื่องแก่นสารแห่งมิติและการสกัดกั้นมิติมาเป็นพวกได้สำเร็จ เพราะในเวลาเดียวกันตระกูลหลัวก็จะได้เรียกศักดิ์ศรีกลับคืนมาด้วย แต่หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในงานมั่นเขาก็ไม่อาจทนดูน้องสาวของเขาต้องกลายเป็นแพะบูชายันอีกครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว เอาล่ะเป็นอันจบเรื่องนะรีบส่งคนออกไปควานหาตัวเขาทันทีที่พบให้รายงานผมทันทีผมจะไปพบเขาด้วยตัวเองหลัวกั้นเจินสะบัดแขนเสื้ออย่างวางมาด ขอรับ เหล่าผู้อาวุโสรีบกระจายกำลังกันออกไป เมื่อไม่มีผืนทรายแห่งมิติมาขวางทางทั้งสามก็รุดหน้าไปได้อย่างรวดเร็ว ไม่ช้าพวกเขาก็มาหยุดที่หน้าประตูพระราชวัง จางเซเวียนเงยหน้าขึ้นและมองขั้นบันไดสูงตระหง่านที่อยู่ตรงหน้า ทั้งสองด้านของประตูทางเข้ามีรูปปั้นหินสองตัวที่แกะสลักเป็นรูปเด็กชายวัยรุ่นพวกเขาสวมเสื้อผ้าตามแบบยุคสมัยโบราณและไว้ผมยาวทั้งคู่อยู่ในท่าโค้งคำนับดูเหมือนจะแสดงการคารวะผู้ที่มาเยือนพระราชวังแห่งนี้ มีป้ายอยู่เหนือทางเข้าซึ่งมีตัวอักษรขนาดใหญ่3ตัวเขียนไว้บนนั้นมันแผ่รังสีอันคมกริบออกมาราวกับหอกที่พร้อมจะพุ่งเข้าใส่และฉีกร่างผู้บุกรุกให้แหลกเป็นชิ้นๆช่างเป็นการจับคู่ที่แสนพิลึกพิลั่นภาพเด็กชายวัยรุ่นสองคนที่กำลังโค้งคำนับเพื่อแสดงการคารวะกับถ้อยคำอันตรายที่อยู่บนป้ายชื่อ หอรันจือวาวูเฉินอ่านเสียงดัง ดูเหมือนนักปราชญ์โบราณหรันชิวจะเป็นผู้เขียนด้วยตัวเองจางเซเวียนตั้งข้อสังเกตพร้อมกับพยักหน้า หากใช้มุมมองของจิตรกรตัวอักษร3ตัวนั้นดูจะไม่ได้เขียนขึ้นด้วยทักษะอันสูงส่งนักแต่มันมีแนวคิดของความงามสง่าที่แม้แต่ผู้ที่มีสายตาอย่างรู้ระดับจางเซเวียนก็ยังไม่อาจมองทะลุได้ยากที่จะจินตนาการว่ามันเป็นฝีมือของใครอื่นหากไม่ใช่นักปราชญ์โบราณหรันชิว จางเซเวียนส่ายหน้าและโค้งคำนับอย่างงามให้กับรูปปั้นเด็กชายวัยรุ่นทั้งสองรวมทั้งป้ายชื่อที่อยู่ตรงกลาง ภูมิปัญญาความสามัคคีความชอบธรรมความรู้และความสมบูรณ์แบบข้อเท็จจริงที่ว่าความชอบธรรมถูกวางในตำแหน่งที่อยู่ก่อนหน้าความรู้และความสมบูรณ์แบบนั้นบ่งบอกว่าปรมาจารย์คงให้คุณค่ากับคุณลักษณะข้อนี้ ในเมื่อพวกเขาอยู่ในอาณาจักรโบราณของศิษย์สายตรงคนหนึ่งของปรมาจารย์คงจึงเป็นการดีที่สุดที่จะไม่หลงลืมเรื่องมารยาท ครืดเด็กเด็ก หลังจากคารวะก็เกิดการสั่นสะท้านขึ้นเล็กน้อยรูปปั้นเด็กชายวัยรุ่นที่อยู่ทางซ้ายลืมตาขึ้นช้าๆก่อนจะมองหน้าพวกเขาพร้อมกับยิ้มน้อยๆบรรดาแขกเรือของหอรันจือผมขอชื่นชมพวกคุณที่มาได้ไกลขนาดนี้แต่ก็โชคไม่ดีที่จะต้องบอกว่าพวกคุณยังไม่ได้เข้าถึงใจกลางของหอรันจือถ้าพวกคุณอยากเข้าไปก็ต้องผ่านการทดสอบก่อนรูปปั้นเด็กชายวัยรุ่นพูด ไม่ทราบว่าการทดสอบคืออะไรจางเซเวียนถามขณะประสานมือ นักปราชญ์โบราณหรันชิวไม่ชอบพิธีการที่ฟุ่มเฟือยวุ่นวายเพราะฉะนั้นบททดสอบของเขาจึงเรียบง่ายคุณจะต้องท้าทายหนึ่งในนักรบของเราที่มีความแข็งแกร่งทัดเทียมกับคุณซึ่งหากคุณได้ชัยชนะก็จะได้เข้าสู่เส้นทางที่นำไปด้านในถ้าไม่อย่างนั้นผมคงต้องขอให้พวกคุณหันหลังกลับแล้วจากไปเสียรูปปั้นเด็กชายวัยรุ่นพูดขณะยกมือขึ้น ตุ๊บ ตัวอักษรขนาดใหญ่3ตัวที่อยู่บนป้ายร่วงลงสู่พื้นจากนั้นพวกมันก็กลายร่างเป็นนักรบเกราะทอง3คนที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน เฮ้ยจางเซเวียนตาโตด้วยความประหลาดใจ ด้วยความสามารถในการหยั่งรู้ของเขาเขาบอกได้ว่านักรบทั้ง3คนนี้ไม่ใช่ของล้ำค่าชนิดพิเศษแต่เป็นร่างที่แท้จริงของตัวอักษรที่อยู่บนป้ายทั้ง3มีรังสีคุกคามเหมือนกับตัวอักษรที่อยู่บนป้ายนั้นทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกเย็นเยือกไปถึงกระดูกสันหลัง เห็นสีหน้าประหลาดใจของจางเซเวียนหลัวลั่วชิงอธิบายพวกนี้คือนักรบทองคำแห่งลายมือบ่มเพาะจิตวิญญาณ นักรบทองคำแห่งลายมือบ่มเพาะจิตวิญญาณจางเซเวียนทวนคำเขาเคยได้ยินเรื่องการถ่ายทอดลิขิตสวรรค์และหัวใจครูบาอาจารย์แต่ไม่เคยได้ยินเรื่องนักรบทองคำแห่งลายมือบ่มเพาะจิตวิญญาณมาก่อน ตำนานกล่าวไว้ว่าปรมาจารย์ผู้ทรงพลังบางคนสามารถเก็บรักษาจิตวิญญาณของตัวเองไว้ในรูปของถ้อยคำได้และภายใต้สภาวะพิเศษบางอย่างถ้อยคำเหล่านั้นจะแปรเปลี่ยนเป็นนักรบทองคำที่สามารถสู้รบกับคนอื่นๆหลัวลั่วชิงอธิบายนักรบทองคำเหล่านี้เป็นผลผลิตจากจิตวิญญาณของปรมาจารย์พวกเขามีทั้งสัญชาตญาณการต่อสู้และการเคลื่อนไหวในแบบของปรมาจารย์ทำให้เป็นคู่ต่อสู้ที่ไร้เทียมทานมาก มีสัญชาตญาณของการต่อสู้และการเคลื่อนไหวในแบบของปรมาจารย์ในเมื่อถ้อยคำเหล่านี้เป็นฝีมือของนักปราชญ์โบราณหรันชิวนั่นก็หมายความว่านักรบทองคำพวกนี้มีประสิทธิภาพการต่อสู้แบบเดียวกับเขาน่าสิจางเซเวียนรีตาด้วยความตกตะลึง JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง